นางนินนา ไชยกาล ผู้อำนวยการโรงเรียนสว่างวีระวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สมรสกับนายโนรี ไชยกาล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนักวิชาการเกษตร อำเภอม่วงสามสิบ มีบุตรสาวจำนวนหนึ่งคน คือนางสาวบงกชกร ไชยกาล ปัจจุบันเป็นครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านสำโรง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต สาม สำหรับประวัติการศึกษาในปี พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า จบการศึกษา ประกาศนียบัตร วิชาชีพชั้นสูง จากวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ ปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก จบการศึกษาปริญญาตรี สาขาอุตสาหกรรมศิลป์ จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จบการศึกษาปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สอบบรรจุในตำแหน่งครูสอง ณ โรงเรียนพนาศึกษา อำเภอพนา จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนตาลสุมพัฒนา อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ โรงเรียนตาลสุมพัฒนา อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ โรงเรียนอ่างศิลา อำเภอพิบูลมังสาหาร และปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้บริหาร โรงเรียนเชียงแก้วพิทยาคม อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนเชียงแก้วพิทยาคม อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนเชียงแก้วพิทยาคม เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงแก้วพิทยาคม อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี และปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสว่างวีระวงศ์ อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต ยี่สิบเก้า ผลงานที่ภาคภูมิใจได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมแห่งประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัลผู้บริหารลูกเสือดีเด่น จากสำนักงานคณะกรรมการลูกเสือแห่งชาติ ได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครูผู้มีจรรยามารยาทดีเด่น เข็มครุสดุดี จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลผู้ปฏิบัติงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยความเสียสละ และดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติครู และบุคลากรทางการศึกษา เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ในการปฏิบัติหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการเป็นผู้มีความรู้ด้านกฎและระเบียบต่างๆ เกี่ยวกับการบริหารจัดการศึกษา และนำมาใช้ในการบริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นผู้มีความรู้และทักษะด้าน ไอ ซี ที สามารถนำเอาความรู้ไปใช้ในการบริหารจัดการได้อย่างคล่องตัว และเป็นแบบอย่างที่ดีในการรักษาวินัย ตามแบบแผนราชการและเคารพกฎระเบียบต่างๆ ส่งเสริมให้ครูมีการพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนตามความต้องการของผู้เรียน และนำนวัตกรรมไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนจนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ส่งเสริมให้ครูพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ และเรียนอย่างมีความสุข ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เป็นผู้บริหารที่ใช้หลักการบริหารให้ทุกคนมีส่วนร่วม สร้างทีมงานให้เข้มแข็ง มีความสามัคคี โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ชั้นดี มีคุณภาพ มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่อบอุ่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ มีเอกลักษณ์อันโดดเด่น เป็นต้นแบบของการปฏิรูปการศึกษา ขอบคุณค่ะ